สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำไข่ตุ๋นกระเทียมกันนะคะ อันดับแรกเลยเราก็ ตีไข่นะคะ ใส่กับกระเทียมนะคะ ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ใครอยากใส่พริกนะคะ ก็ใส่ลงไปสัก1เม็ดก็ได้นะคะ ต่อไปก็เทน้ำเปล่าได้เลยค่ะ อัตราส่วนก็คือ2ต่อ4ไข่2น้ำ4นะคะ แล้วก็จะเทให้ได้ประมาณ 70% ของภาชนะ เพื่อไข่ฟูขึ้นมา ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ปรุงรสได้เลยตามใจชอบ นะคะ ใส่รสดีใส่ซอสเพิ่มเติมเข้าไปได้เลยค่ะ และหลังออกจากหม้อตุ๋นตามที่เพื่อนๆสะดวกนะคะ ก็จะได้ไข่ตุ๋นนุ่มเด้งๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อเนียนนะคะ ฟู น่ากินมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองใช้ช้อนตักนะคะ ก็จะได้ texture ประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นไข่นะคะข้นเด้งๆแบบนี้เลย ด้านล่างก็จะมีน้ำหน่อยๆนะคะ แล้วก็ มีกระเทียมตามชื่อไข่ตุ๋นกระเทียมเลยนะคะ กระเทียมแทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลยค่ะ สามารถกลืนได้เลยนะคะ เพราะว่าเราตุ๋นไว้ประมาณ 15-20 นาทีทำให้กระเทียมนุ่มเป็นเนื้อเดียวกับตัวไข่อร่อยมากๆเลยค่ะ